ปวดหัว ปวดหัว ทำพรือวะ เงียบชิบหายเลย เอียบ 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 ไรพันนี้วะงาน
ไม่ชอบมีเมียมาก แค่อยากจะมีเมียน้อย มีไหมเนื้อกลอย สนเป็นเมียน้อยของพี่
อิว ฮะ อิว พ่อจะอุ้มกลับบ้านแล้ว เร็วละ เร็ว เร็ว มาเร็ว เร็ว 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 อันอยู่นี่แหละ ทั้งนั้นน่ะ โอ้ สักทิ้นทำบ้านร้าง บ้านร้าง มา ตุ้มทราย เฮ้ย อยู่อีทำพรือละ พี่น้องเอ้ย ปวดหัวอย่างแรง ถอนเนี่ยนะ เนี่ย งานการก็มาไม่ทำชัด เจ็บหัว งานเงียบอะไรขนาดนี้ ปวดหัว ปวดหัว ทำพรือวะ เงียบชิบหายเลย เอียบ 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 ไรพันนี้วะงาน อิว ฮะ อิว พ่อจะอุ้มกลับบ้านแล้ว เร็วละ เร็ว เร็ว มาเร็ว เร็ว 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 อันอยู่นี่แหละ ทั้งนั้นน่ะ โอ้ สักสิ้นทำบ้านร้าง บ้านร้าง มา เร็ว มา เร็ว พ่อจะอุ้มกลับบ้านแล้ว เร็วละ เร็ว เร็ว มาเร็ว เร็ว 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 อันอยู่นี่แหละ ทั้งนั้นน่ะ โอ้ สักสิ้นทำบ้านร้าง บ้านร้าง มา ตุ้มทราย เฮ้ย อยู่ที่ทำเปลือละ พี่น้องเอ้ย ปวดหัวอย่างแรง ถอนเนี่ยนะ เนี่ย อ่านกันก็มาไม่ทำชัด เจ็บหัว นั่นเงียบอะไรขนาดนี้ ปวดหัวปวดหัว ทำปื้อวะ เงียบชิบหายเลย เอียบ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 ไรพันนี้วะงาน